สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ EP ที่34นะครับ มีพระสะสม พระเก่าเก็บมาแบ่งปันนะครับ มีจำนวนหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระประธานของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ นะครับ คมชัดนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ดูโพนะครับ คมๆเลยนะครับ มีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกเกิดจากการกดพิมพ์นะครับนะครับ ราคาเดียวเลยนะครับ400 บาทเหมือนเดิมนะครับ400 บาททุกองค์นะครับ วันนี้ ครับรอยนิ้วมือนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์พระประธานในโบสถ์นะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ่ม วัดนางในรุ่นแรกอ่างทองนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้แต่ยังคมนะครับดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับ เป็นเหรียญอันปาก้านะครับ สภาพใช้นะครับ 0849037676 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับดูครับ เบ้าตาไม่ตายังคมๆอยู่เลยนะครับ ตัวหนังสือครับ เป็นแท่งนะครับ ขนาดใช้สึกแล้วนะครับ400 บาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3นะครับ เป็นแหนบหลวงพ่อเขียนนะครับ ลงยานะครับ หลวงพ่อเขียนสำนักขุนนี้นะครับ นี่ครับ ลงยาสี ออก ฟ้านะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ นี่ครับกระไหลทองแห้งๆเลยนะครับ ลงยากระซีดแล้วครับนะครับ400 บาททุกองค์นะครับ หมายเลข4ก็เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับรอยตัดช่อเป็นหล่อช่อนะครับนี่ครับ มีคราบเบ้ามีรอย เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ 400 บาทนะครับ 0849037676 ครับ โทรหรือทักไลน์มาเลยครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ไปเป็นหมายเลข5นะครับ เป็นสิงห์หล่อนะครับ หลวงพ่อเขียนเหมือนกันนะครับสำนักคุณเนนะครับ เป็นสิงห์หล่อโบราณนะครับ มีหูในตัวนะครับนี่ครับ ดูความเก่านะครับ ความเก่าของโลหะนะครับ มีคราบเขียวคราบเหลืองคราบแดงนะครับนี่ครับ โลหะเก่านะครับ400 บาททุกองค์นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเขียนสำนักคุณนี้นะครับ400 บาทนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ สิงห์หล่อนะครับนี่ครับรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลข6เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับตรงนี้นะครับ 0849037676 นะครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ400 บาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข7เป็นหลวงปู่โตนะครับฝังตะกรุดเงินนะครับ1 ดอกนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับนะครับ หลวงปู่โตนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ 0849037676 นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข8เป็นรูปหล่อสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับรอยตัดช่อนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหล่อช่อนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ นี่ครับ คมชัดนะครับ หล่อโบราณแต่คมชัดนะครับนี่ครับ ภาพหิ้งเลยครับ สนใจโทรหรือทักไลน์มาเลยครับ 0849037676 นะครับนี่ครับ รอยตัดช่อนะครับแล้วก็ตะไบนะครับ โลหะเก่าๆเลยนะครับ400 บาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9เป็นพระปิตา คุกลักนะครับ ลักล่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ข้างในเป็นเห็นมวลสารเลยนะครับ ตาคุกลักนะครับ ครับ400 บาททุกองค์นะครับ 0849037676 นะครับ โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10เป็นหลวงปู่ทวดนะครับมาช่างให้นะครับ มาพร้อมซองเดิมเลยนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลข10นะครับ หมายเลข10นะครับ เสมาหลวงปู่ทวดนะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ เหรียญเสมาชุบนิกเกิลนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0849037676 นะครับ ต่อมาเป็นหมายเลข11เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ รุ่นทูลเกล้านะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลเหมือนกันนะครับนะครับหลวงพ่อตาบนะครับ รุ่นทูลเกล้านะครับ คมชัดนะครับ กนกนะครับ ริ้วๆขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อตาบปี31นะครับ รุ่นทูลเกล้านะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ คนค้นพระนะครับ 0849037676 นะครับ จะมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ สุพรรณนะครับ หลวงปู่ไข่วัดบางเลนปี15นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ครับ ข้างหลังเป็นพระประจำวันนะครับนี่ครับ กระไหลแห้งๆเลยนะครับ กระไหลทองนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ 0849037676 นะครับ ต่อมาเป็นหมายเลข13เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ หล่อโบราณนะครับนี่ครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับนี่ครับ เนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ มีสาแดงเลยครับนี่ครับ มีรอยยุบรอยย่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คมชัดนะครับ400 บาททุกองค์นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข14นะครับ เป็น หลวงปู่ศุกร์เนื้อชินตะกั่วนะครับ ด้านหลังรอยจานนะครับ เป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ครับ ตะกั่วเก่าๆเลยนะครับนะครับรัศมีคมๆเลยนะครับ พิมพ์หนุมานนะครับหนุมานนี่ครับ หนุมานแบกแท่น นี่ครับ400 บาททุกองค์นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ครับ ทันพระอาจารย์ฟั่นนะครับตรงนี้ครับ คมชัดนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ คมชัดเลยนะครับ ขอบนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับ ชัดๆ อาจารย์ฟั่นนะครับนี่ครับ สนใจโทรหรือทักไลน์มานะครับ0849037676นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข16นะครับเป็น พระใสนะครับปี36ครับเป็นหล่อโบราณนะครับนะครับรอยตะไบด้านล่างแล้วก็ต่อโคดไว้นะครับ เป็นพระใสปี36เนื้อทองผสมนะครับ นะครับ ใส่ปี36นะครับ รอยตะไบแล้วก็ต่อโคดไว้นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์มาเลยนะครับ จะเป็นหมายเลข17เป็น หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับนี่ครับจะมีต่อโค้ดเลยนะครับ นี่ครับ มีอุอยู่ที่สังคติแล้วก็ต่อโค้ดด้านล่างนะครับ รุ่นปืนแตกนะครับเอาเนื้อเก่าของรุ่นแรกมาสร้างนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเอาเนื้อเก่าเลยครับเนื้อของรุ่นแรกมาเป็นส่วนผสมนะครับ น่าใช้นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อสมชายเสือวัวนะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อเสือวัวของหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับนี่ครับ เป็นพระสายกรรมฐานของ สายพระอาจารย์มั่นนะครับ หลวงปู่สมชายนะครับนี่ครับ วัดเขาสุกิมนะครับรุ่นสร้างเจดีย์นะครับนี่ครับ จะมีเสือวัวอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลข19นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อโอวัดหางน้ำนะครับรุ่น แรกนะครับนี่ครับครั้งที่1นะครับ นี่ครับหลวงพ่อโอนะครับนี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับนี่ครับ ครับหน้าตาคมชัดครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหลวงพ่อโอ วัดหางน้ำนะครับ400 บาททุกองค์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวด้านขอบนะครับ มาเป็น สิงห์นะครับ สิงห์หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมสามกษัตริย์นะครับ สิงห์หลวงพ่อพูนนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ400ทุกองค์นะครับ สามกษัตริย์นะครับนี่ครับ เป็นสิงห์หล่อหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับนี่ครับ สวยนะครับ สามกษัตริย์เงินทองหน้านะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์มาเลยครับ 0849037676 นะครับ ต่อมาเป็น พระสายอีสานนะครับ พระชัยเชษฐ์ปี 11นะครับ นะครับ เป็นพระพุทธนะครับหล่อโบราณ ปั๊มนะครับ เป็นปั๊มนะครับนะครับ พระชัยเชษฐ์นะครับ ปี 11นะครับ แล้วก็ต่อโคนนะครับ แล้วก็บรรจุกิ่งนะครับ มีกิ่งดังด้วยนะครับ ปี 11เป็น พระสายกรรมฐานพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับ ปี 11นะครับ พระชัยเชษฐ์นะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สุดท้ายครับ องค์ที่22ครับ เป็นพระปิตาครับ เป็นพระปิตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ครับ ปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับ ผงเก่าๆนะครับแห้งๆเลยนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ 0849037676 นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ ของดีมาแบ่งปันนะครับนี่ครับ ช่องการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ